จ้องตาก็แล้วและยิ้มให้ก็แล้วไม่เห็นมีวี่แววรักเปิดเผย หน้าตาก็เห็นและหุ่นทรงก็เห็นไม่เห็นเธอตื่นเต้นและเห็นแต่เฉย ทำดีลูกเธอเสมอยังเคยพี่โทเอ้ย อย่าใส่อารมณ์ทำยังไงดีนะ ให้เธอตอบรับฉันมา จะทำยังไงดีนะ จะให้เธอร่วมชายคาบ้านจนนาทีสุดท้ายยอมมายอมให้ประจาน ตะโกนก้องร้องขานจนลั่นบ้านอยากแต่งงานกับเธอ อยากแต่งงานกับเธอ อยากแต่งงานกับเธอ ต่อกันในสักหนึ่งบทเพลงแล้วกันนะฮะจัดไปครับ ขอบคุณครับ มาสิมา มาสิมามาสิควันตามาเป็นแม่บ้าน หากมีลูกชายจะส่งไปเรียนเป็นนายทหารหากมีลูกสาวจะให้เรียนพยาบาลเมื่อเจ็บป่วยพลันจะได้มาช่วยรักษา บ้านพี่ขาดคนหุงข้าวอยากให้เจ้ามาช่วยหุงช่วยหา พี่จะเป็นฝ่ายขาดทุนใจใช้นามสกุลโดยไม่คิดคุณค่า มารักพี่เถิดแม่ยอดชีวามาสิมาเป็นของเดียวกัน ขอบพระคุณครับสำหรับบทเพลงขาดคนหุงข้าวนะฮะ
ขาดคนหุงข้าวเนี่ย รับมงกุฎด้วย
ขอบคุณมงกุฎด้วยครับนะครับแม่แววนะฮะ
ครับผม
โอ้โห
เนี่ยเขาเรียกสัญลักษณ์ของลูกชายแห่งชาติ
ลูกชายต้องใส่มงกุฎจ้า
ครับผม
ขอเพลง ให้ผอ.
อ๋อท่านผอ.
กนิกาอยู่ไหนอ่าวันนี้เขาไม่มา อ่ะแบบหวานๆเลยเหรอฮะ
น้ำตาลนักสิบโล
โอ้โห ตัดขาได้เลยแล้วนะ
อืม
แค่สามร้อยเองเหรอ ความดันน่ะนะ
น้ำตาลในเลือดหรือเปล่า
อ๋อน้ำตาล กนิกาอยู่ไหน กัน นิกา อยู่ไหน หัวใจ พี่คร่ำครวญหา ทุกทุกที่ ที่เราเคยใกล้ชิด มองนิดนิด ยังสะกิดน้ำตา เจ้าหลงผิดไปหรือตั้งใจ นี่นา ช่วยกลับมา เล่าให้ฟังได้ ไหม
เสียงปรบมือดังสักครั้งได้ไหมครับ
เขาขออีกเพลงหนึ่ง
อ่าฮะ
เดี๋ยวเขาจัดให้อ่าเพลง
อ๋อ
ทหารขาดอากาศรักอะไรนะ
ทหารอากาศขาดรัก
อ๋อทหารอากาศขาดรัก
โอ้ทหารถ้าขาดอากาศได้ตายพอดี
ทหารขาดอากาศนั่นแหละน่าเป็นห่วงอยู่เหมือนกัน
อืม
ทหารอากาศขาดรักอุ้ยร้อนเว้ยไฟ
เอา เอามือไปจี้ไฟเล่น
กูหาที่ยึดไว้ก่อน
อ๋อ
อะไรนะเพลงอะไรเมื่อกี้
ทหารอากาศขาดรัก
ทหารอากาศขาดรักเช็คว่าแม่ยังจำได้อยู่เปล่าอ่าไหวพริบปฏิภาณดีเยี่ยม
อ๋อ
ร้องไงนะไกลสุดสายตาขอบฟ้าสีครามแผ่นดินสยามใครรุกใครลามแล้วเป็นไม่ได้ ทหารอากาศองอาจขนองปกป้องฟ้าไทย ไตรรงพื้นใหญ่เทิดไว้สูงล้น
นี่ ทหารอากาศขาดรัก
ทหารขาดอากาศรัก
นี่ ถ้ามีอีกเพลงหนึ่งนะ
จ๋า
พี่คิดเลยว่าต้องมีเพลงนี้
เพลงอะไรอ่ะ
เพียงเรามองตากันอ่ะปิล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 ะ
ยังร้องไม่เป็น
ยังไม่ได้นะ
เรียนแบบยากมากเลย
ยากไหม
ยากมากน้องโบทำได้
อืม เหรอจริงเหรอปิละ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 
เนี่ย เว้นไว้ก่อนแล้วกันนะฮะช่วงนี้น้องโบเขาเบอร์เบอร์
อ๋อ
เบอร์เบอร์เบอร์
แสดงว่านอนน้อย
เบอร์ เบอร์เบียร์
อ๋อ
นะไปเพลงช้าๆกันบ้างดีกว่าพี่โอจ๋า
ครับผมได้ฮะ
นะฮะ จัดไปกับเพลงของพี่แอลยอดรักสลักใจฮะคาถา คาถามหานิยมนะ ขอบคุณครับชุดหลังอีกสี่คนนะฮะอ่านี่นี่
อ๋อชุดหลังอีกสี่คน
คุณแม่เขาเมตตาเอ็นดู
อืมน่ารักทั้งนั้นน่ะ
นี่เลย
อืม คนละสองร้อย
นี่เลย
สะสมไว้ลูกบางคนอะไรเล็กก็ไปไว้เสริมเอาลูก
นี่เลย เสริมอะไรอ่ะ
ยังตาเล็กอะไรเงี้ยก็ทำ
นี่เลยค่ะ
ตาโตขึ้นมาหน่อยนะแม่นะจะได้มองเห็นได้ไกล
อ่า ให้มันดูดีขึ้นดูอะไรขึ้น
อ่า ครับผม
จ้าของพี่พรขอบคุณมากฮะ ไม่สบายเนาะ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลง
ใช
ก็จะป่วยบ่อย
่ ใช่
ครับผม แล้วแต่ละคนสิบเจ็ดสิบแปดโดนฝนไม่ค่อยได้
เอาอะไร สิบเจ็ดสิบแปดสิบแปดฝนสิบแปดหนาว
ใช่ ใช่ใช่ใช่
เสือธนพลก็มา
นะ
นะเดี๋ยวขอหาพี่แอลอีกสักรอบหนึ่งครับ
ครับผม
ล่องเรือหารักครับ
ครับ
เคยฟังเวอร์ชันคุณใหญ่วาเลนไทน์
เหรอ
แต่ร้องออกอากาศไม่ได้
ทำไมล่ะ
มันค่อนข้างจะ
พลิกแพลงเล็กน้อย
พลิกแพลงเล็กน้อยอ่าเขาจะพูดถึงสิ่งที่เอาไว้ใช้ส่วนตัว
อ๋อ อ๋อ
อย่างนั้นดีกว่าให้ทุกคนลองไปเปิดฟังดูนะครับ
อ๋อ มันจะหวาดเสียว
มันมันจะโอ้โห นี่แหละร้องไม่ได้เลย
ก็เรียกอีกเวอร์ชั่นหนึ่งเลย
ไปอีกเวอร์ชันหนึ่งเลย
อ่าฮะ
จากหนุ่มล่องเรือ
เป็น
รูปหล่อดูดีเป็นหนุ่มแบบ คือไม่ต้องมีใครถามมันหน้าเขาตอบอยู่แล้ว
อ๋อ
นะ ลองไปดูได้เลยนะฮะ
ครับผม
เนื้อสิ่งเลยนะครับก็ต้องสวัสดีขอบคุณนะครับสารวัตรกำนันสุภาพนะครับซ้อมแหม่มพ่วงเจริญแล้วก็วง
ครับ
เอส เอ็น พี ด้วยนะครับซึ่งปรบมือหน่อยฮะ
ครับผมดูวงนี้เลย นี่เจ้าภาพของเราวันนี้นะครับ
นี่ จ๋า อะไรนะ พลังรัก
อ๋อพลังรักพลังรักส่งมา
พลังรักพลังรักของ ของส่งต่อความรัก
บางคนก็ให้เป็นพลังรักดอกกุหลาบแถวนี้ดีนะให้พลังรักเป็นแบงค์เป็นอะไร
ยัง ยัง ใช่อย่างนี้ดีกว่า
ดีกว่า
ดีกว่าดีกว่า
อันนี้คือรักด้วยความจริงใจแสดงถึงความจริงใจเลย
ใช่ ใช่คือเขารู้ว่าเราดอกกุหลาบไปยังไงก็เราก็เลี้ยงไม่ได้ก็ตายอยู่ดีเอาเงินเอาเงินไปเลี้ยงชีพดีกว่า
อ๋อ อ๋อ
เออให้ดอกให้ดอกกุหลาบไปร้อยดอกก็ตายเฉาหมดไงเออให้เหี่ยวแห้งให้เงินร้อยหนึ่งโอ้โหได้ตั้งหลายอย่าง
เออ ก็เหี่ยวแห้งไป เออ
เนอะ ให้กะเพราไปยังตายอะไรอะแม่
อะไรเกี่ยวอะไรกับกะเพราแม่ อ๋อต้นกะเพรา
ให้ต้นกะเพรา
อ๋อ
ใช่เขาจะให้หนูไปทำอาหารไง
เดี๋ยวเดี๋ยวผมแม่แม่แป๊บนึงผมถามนิดเดียวรักไรอันแบบไหนแม่ให้ต้นกะเพราเหรอแม่
อ้าว
รักแบบฉุนๆป่ะแม่
แล้วแบบฉุนๆแบบ
อ๋อกลัวไม่มีกะเพราใส่เวลาทำกับข้าว
อืม ใช่ ฟังไหมได้ฟังไหมเป็นคนสุพรรณไม่มีกะเพราไส้อ่ะ
เออนี่นะ
มีกะเพราไส้
สำเนียงนี้เลย
สำเนียงนี้เลยสาวสุพรรณ
อืม
อ้าวเพลงอะไรเราไม่เคยลืมไปละพลังรักร้องไงเนี่ยส่ง ไม่เคยร้องสดเลย ส่งต่อความรักให้กับเธอ ส่งต่อความหวังดีให้เสมอ ให้สิ่งเลวร้ายที่เธอพบเจอ ปลิวมาลายหายไป ด้วยพลังจากความรั
อ่าพลังรักนะขอบคุณคณะชิงฉาบทัวร์ด้านหลังด้วยนะ
ก นี่ขอบคุณมากครับขอบคุณครับแม่ นี่ โอ้โห
ชิงฉาบทัวร์เขาก็ป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กข้างหลัง
นี่แหละป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กน่ารักเขาตีกันโอ้โห
เออ ช่วยช่วยช่วย
สนุกสนานช่วยกันช่วยกัน
ครับ
ขนใครล่วงในสีทองอลามเลย
เนี่ยก็พูดพูดเสมอเวลาอาบน้ำให้ใช้ครีมนวดมั่ง
เนี่ยแล้วจะไม่
ขนร่วงเต็มเวที
จะไม่ใช่เซตนี้เซตนี้ม่วง
อ๋อเจนี่ม่วง
เซตม่วงนี้เหลืองเลย
เออขนใครเหลืองเนี่ย
ขนใครสีเหลืองเนี่ย
นี่อย่าบอกว่าเป็นดีซ่านกันนะพวกเธอ
มันเหลืองยันขนเลยอ่ะลิซ่า
เออใช่ใช่
น่าจับตรวจไปกัน อ่ะเดี๋ยวไปส่งท้ายกันกับติดรอไว้ทางหัวใจครับ
ครับ
อะไรเนี่ยไม่อยากพบเมียปล่อยน้องสองเดือน
เออเนี่ยอันนี้คนละคิวของเขา
อ๋อ คิวเพลงเขา
เออ
ฝน ไม่ ใจ แต่ มองได้ คิดถึง ชอบแสง
จบแล้วแม่จบแล้วฝนกำลังจะมา
ใจ
โปรยปลายลงมานิดนึงแล้ว
ได้แค่ จุดจุด อีกนาน ใจ ที่ก็รู้ ไปหา ฉันจะ ได้ไหมจะรีบไปหา สิ่ง ที่ ให้ ฉันจะ รอ สัก กัน
สีกรุงนะครับผมครับ
ขอบคุณแม่ๆนะครับขอบคุณแม่ๆนะครับขอบคุณทุก
ครับผม โอ้ขอบพระคุณแม่แม่จากไลฟ์สดครับขอบคุณครับ
อุ้ย นี่เป็นไงล่ะ